ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้จะพามากินก้อยนะครับผม ก้อยขมๆนะครับ กับผักเยอะแยะ เสิร์ฟแซ่บครับ อากาศก็ร้อน อ้าวเห็ดออก กินของเผ็ดๆเลย แซ่บขนาด ม่วนผักใส่หลายๆ ตับตอนใหญ่ๆเลย ตอนจำนะครับ เอาใจลืมหั่น ก็ฟิน ฟินเวอร์ นี่หลานไทยนะครับเนี่ย นี่หลานหน่อยไทย มันเรื่องจะมากวน โอเคขนาด มันดื้อ มันดื้อ เบิ่งแล้วก็จะลืมติดตามนะครับเด้อ ม่วนๆ ชาแนล สิหาแนวเฮ็ดแนวกินให้เบิ่ง แซ่บ พ่อแม่พากินมาแต่น้อยนะครับ ของพวกนี้ เป็นบุญเป็นศีลนะค่ะ งัวค่ะ ควายแล้วครับ น่ากระถิน มะแข้ง สับมะขาดตัวนี้ แซ่บ แซ่บครับ ฮ้อน ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ครับ ตุ้ยเลย ตุ้ยสดๆตุ้ยเข้าใจ ตุ้ยเข้าใจตุ้ยคำใหญ่ๆ โคตรได้สุดฟิน ว่าสำหรับความแซ่บ อ๋อ ผมอำลำ ทางไหนมาเนาะ บ่ได้หนึ่งข้าวนะครับมีแต่ข้าวเจ้ากินบ่เป็นก็กินเสีย เพราะว่าเขาก็มีน้ำโซดานะครับ ล้างใส่ล้างน้ำทองน้ำ โทษเผ็ด จับ เอาจะกินบ่เบิดหรอกครับมันบ่มีข้าว ก็กินให้ ตัวให้มื้อเจ้าอย่างนำซุนี่ล่ะ อันไหนเรากินบ่เบิดเราก็จะไปคั่วไว้ กินแรง ประหยัด นะครับ ฟิน เกลือกรอบๆ จับ ทั้งเจ็บทั้งแพ้ทั้งห่อน อร่อยมาก เขาได้คนอีสานเขาเจ้าก็กินเบิดนะ ต้นมากกิน นะครับ อย่าปาก ซื้อมาครึ่งโลแล้วครับ จังไดก็ อย่าลืมติดตาม นะครับผม ม่วนชาแนล คลิปนี้ก็คงสิพอส่ำนี้ก่อนนะครับฮ้อนหลาย ฮ้อนคัก โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วครับผมสวัสดีครับ